เจพี่ มาเด้อ พี่น้องมาพอแล้วพี่น้อง เห็ดแดดแหกมาเด้อเห็ดปวก เบิ่งเบิ่งมาเก็บน้ำกันครับ โอ้ย เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก เก็บน้ำกันได้ครับสองดอกครับ พี่น้องเห็ดกอโมนี่สามดอกเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีในเสาร์ของวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้อนี้ทิดนา พาเพลินนะครับสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าบ้านซ้ำนะครับตำบลลังแรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ นะครับได้บ่ได้จังใดเฮาไปลุ้นน้ำกันเลย ไปครับไปเก็บเห็ดน้ำกันครับไปเพลินๆกับทิดนา พาเพลินครับไปครับ พี่น้องมาพอแล้วพี่น้อง เห็ดแดดแหกมาเด้อเห็ดปวก เบิ่งเบิ่งมาเก็บน้ำกันครับ โอ้ยเสียมกับบ่ได้เอามาเด้อพี่น้องเอ้ย นะ เสียมบ่มากกับมีดนี่ล่ะ เก็บน้ำกันครับ มีหน่อยเก็บหน่อย เด้อ เห็ดปวกไฟนะครับ หรือเห็ดปวกแดงนั่นเอง สามดอกครับ พี่น้องงามๆครับ มาแล้วครับมาแล้ว เห็ดเผิ่งกระจรหรือเห็ดเผิ่งเอากำพี่น้อง อ่ะครับ เห็ดกอแดงเด้อพี่น้อง นี่ครับเห็ดกอแดงครับงามๆครับ เห็ดเผิ่งตองเด้อพี่น้อง ครับเห็ดเผิ่งตองสองดอก ครับดอกนี้หน่อย เห็ดเผิ่งตองเด้อพี่น้อง นี่ ครับ เห็ดดินครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งตองอีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหมู่บ่ ดอกสวยๆงามๆครับ เห็ดเผิ่งในโกนใหม่พี่น้อง เห็ดเผิ่งขจรเห็ดเผิ่งเขากำอะไรเองเห็ดเผิ่งดำ เออจะเป็นผลลายซื้อนะครับเนาะ อ่ะมาน้ำกันครับ เห็ดเผิ่งตองเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆครับ ครับ มานครับมาน เห็ดก็ไข่บานครับเห็ดดอกไข่เขียว อ่าดอกงามๆนะครับ สองดอกเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเก็บน้ำกันครับ พี่น้องสองดอกครับมันๆครับ เห็ดเผิ่งตองเด้อพี่น้องเด้องามๆครับ เก็บน้ำกันครับ เห็ดเผิ่งตองครับพี่น้อง เห็ดปวกไฟเด้อพี่น้องออกดอกเดียว ออกเทื่อละดอกเด้อพี่น้องพุ่น เห็ดกอครับพี่น้องดอกสวยๆงามๆสองดอกครับ พี่น้องหมานครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดกอครับ ครับงามๆครับ เห็ดเปิงสาดพี่น้อง ดอกงามๆครับ ครับงามครับ เห็ดเปิงสาดครับพี่น้องดอกงามๆครับ นี่ครับหมานครับหมาน เห็ดเปิงแดงเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บน้ำกันครับ ดอกงามๆครับ นี่ครับมันมานครับ พี่น้อง เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก เก็บน้ำกันได้ครับสองดอกครับ มานแล้วครับมานแล้ว แกงแสบๆครับหอมๆครับเป็นเป็นเห็ดละโงกขาวเด้อครับเด้อ อ่ะมาแล้วครับ เห็ดกอเด้อพี่น้องงามๆครับดอก อวบๆขาใหญ่ๆครับ เห็ดกอขาวครับ พี่น้องเห็ดละโงกเหลืองครับ งามๆครับดอก ขึ้นใหม่ๆครับ กำลังออกครับหมานอยู่ครับหมานหมาน อ่านี่เด้องามๆครับ เห็ดกอครับพี่น้อง เห็ดกอเด้อพี่น้องดอก ใหญ่ๆนะครับ ครับ เห็ดกอครับ เน่าบ่ ได้อยู่ครับพี่น้อง เห็ดกอพี่น้อง เด้อครับ ครับ เห็ดกอไผ่เขียวครับพี่น้อง เห็ดกอไผ่เขียวเด้อครับเด้อ ครับ หอมๆครับ ผึ่งแดงเด้อพี่น้องเด้อนี่ งามๆครับ เบิ่งเบิ่งเก็บกับทิดนาเด้อเพิ่นพี่น้อง ผึ่งแดงครับงามๆครับ สองดอกเด้อครับหมู่นี้เด้อ มาแล้วครับมาแล้ว เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่ครับงามๆครับ ขึ้นใหม่ๆกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมานำกันครับ กับทิดนาพาเพลิน นะครับพาเก็บเห็ดในมื้อนี้ นะครับมานอยู่ครับ เห็ดลังแหล่เด้อพี่น้อง งามๆครับดอกแข็งๆ สีม่วงๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกดอกหนึงเห็ดกอ พี่น้องนี่ ใกล้กันครับ มานครับ พี่น้องเห็ดกอหมู่นี่สามดอกเด้อ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ มาเก็บกับทิดนาครับ หนึ่ง สองครับ สามครับ สามดอกเด้อพี่น้องเด้อหมู่นี่ หมู่นี่มีสามดอกครับ ครับ ครับ เห็ดเผิ่งเขาพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆ แข็งๆครับนี่
ดอกบ้านจะ
เห็ดเผิ่งพี่น้อง
ที่ต้องคน
เห็ดเผิ่งตองนะครับเด้อ ครับ อุ้ยสะอ่อนสีเพิ่นพี่น้อง เห็ดกอแดงนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีสด สีสวยสดงดงามแฮะ พี่น้อง สะอ่อนเพิ่นสีแห้งสะอ่อนสีเพิ่นเนาะ นะครับ ป๊าดพี่น้องสะอ่อนเห็ดเผิ่งแดงดอกบางใหญ่งามๆครับ แข็งๆออกใหม่ๆครับโอ้ยสะอ่อนแห้งพี่น้อง สะอ่อนครับมาแล้วครับ เห็ดเผิ่งแดงเด้อครับเด้อ แกงแซ่บๆกรอบๆครับ เห็ดเผิ่งนะครับเห็ดเผิ่งขจร เห็ดก้ามปูนะครับ เห็ดเผิ่งขี้ยอดอยู่นำกันเด้อพี่น้อง ครับ นี่นะครับผลงานมื้อนี้เนาะพี่น้องอ่า ก็สิได้เดินทางกลับออกจากป่าละ มานำกันสี่คนเด้อพี่น้องอ่ะ เฮ็ดก็สิประมาณนี้เนาะครับพี่น้องอ่ะถือประมาณอยู่ครับอ่ะจังใดก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขา มาติดตามรับชมคลิปของทิดนาพาเพลินบ่ว่าสิเป็นทางช่อง YouTube หรือ Facebook เพจนะครับทิดนาพาเพลินนะครับจังใดก็ฝากไปอีกจักเพจอีกจักช่องหน่อยเด้อครับอ่ะทิดนาก็ขอฝากพี่น้องนะครับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้อีกจักช่องในเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทิดนาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องเดินทางกลับบ้านก่อน คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง
โอเค